สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวปืนเฝ้าบ้านชั้นดีนะครับ นะครับ ที่เห็นตรงหน้านะครับก็คือปืน จุด สามแปด สมิธแอนด์เวสสันนะครับ จับปืนตรวจสอบก่อนนะครับ ว่าปืนปลอดภัยหรือเปล่านะครับ เปิดโม่ครับ ตรวจสอบว่ามีกระสุนหรือเปล่านะครับ ไม่มีกระสุนนะครับ มันคือปืน สมิธแอนด์เวสสันนะครับ โมเดลสิบนะครับ ปืนโมเดลสิบนะครับ เป็นปืนที่มีการพัฒนาการอย่างยาวนานมากเลยนะครับ พัฒนาการปรับปรุงแบบมาถึง แปด ครั้งนะครับ รุ่นนี้เองก็เป็นรุ่นที่ ที่แปดนะครับ รุ่นสุดท้ายนะครับ แล้วก็ ยุติสายการผลิตไปนะครับ ขีดแปดนะฮะ หรือรุ่นที่แปดนะครับ มีการพัฒนาปรับปรุงก็คือเปลี่ยนเป็น ลำกล้องหนาครับ ลำกล้องหนาหนามากนะครับ ลำกล้องหนายาว สี่ นิ้วนะครับ ส่วน สเปคอย่างอื่นก็เหมือนเดิมนะครับ สังเกตดูว่าสมิธ รุ่นนี้นะฮะยังใช้ สลักยึดลำกล้องนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ จึงทำให้ มีความแข็งแรงนะครับ แข็งแรงมากขึ้นนะครับ โมเดล สิบขีดแปด นะครับ ลำกล้องยาว สี่ นิ้วนะครับ รีดความเร็วกระสุนได้ มาตรฐานตามที่ โรงงาน กำหนดมาเลยนะฮะ เป็นปืนที่ เป็นปืนใช้ใช้งานง่ายครับ ปืนลูกโม่ครับ มาดูด้านซ้ายมีอะไรบ้างนะครับ ด้านซ้ายก็มีชื่อผู้ผลิตครับ แล้วก็มีปุ่ม เปิดโม่นะครับ คือดันไปด้านหน้านะครับ นะครับ ด้านขวา ก็มีขนาดกระสุนครับ ขนาดกระสุนนะครับ ถัดลงมาก็เป็น ประเทศผู้ผลิตนะครับ ยี่ห้อแล้วก็เมืองนะฮะที่ตั้งของโรงงานนะครับ แล้วก็ โลโก้ ของ Smith and Wesson เองนะครับ เป็นปืนที่เรียบง่ายนะครับ ตัวปืนทำจากเหล็กรมดำนะครับ ศูนย์หน้า เป็นศูนย์ตายนะครับ เป็นกระโดงขึ้นมานะครับ นะ ศูนย์หลังก็เป็นศูนย์ตายเหมือนเดิมครับ เหมือนกันครับ ถูกเซาะไว้ที่โครงปืนนะครับ แนวการเล็งก็จะเป็นอย่างแบบนี้นะครับ เป็นปืนที่ยิงได้ทั้งระบบ double นะครับ แบบนี้นะฮะหรือซิงเกิลก็ได้นะครับ แบบนี้นะฮะจะให้ความแม่นยำหน่อยนะครับ ยิงเสร็จก็ ดันปุ่มปลดโม่นะครับ เพื่อเทปลอกเก่าทิ้งนะครับ ใช้งานง่ายครับ เหมาะสำหรับเฝ้าบ้านนะครับ เฝ้าบ้านนะครับก็ดีนะฮะแล้วก็หรือจะเป็นปืนติดตัวของ เจ้าหน้าที่นะฮะพกซองนอกนะครับ ก็เหมาะสมนะครับ เดินหน้ากระสุนจุดสามแปดแล้วก็ กำลังพอดีครับ การขออนุญาตก็ขออนุญาตง่ายนะครับ ขออนุญาตเพื่อซื้อเพื่อครอบครองนะก็ขออนุญาตง่ายนะครับ กระสุนก็มีทุกสนามครับ กระสุนก็มีให้เลือกหลายแบบครับ แบบนี้ฮะกระสุนซ้อมก็ถูกครับ กระสุนจริงก็ไม่แพงครับ ส่วนราคานะครับ ราคาก็ต้อง ตอนนี้มัน มันเป็นปืนที่ยุติการผลิตไปแล้วนะครับ ปืนใหม่จึงไม่มีป้อนตลาดนะครับ เว้นแต่ปืนค้างสต็อกใน เมืองนอกนะครับ แล้วก็ร้านปืนเรานำเข้ามาขายนะครับ แต่ก็ ส่วนมากก็ไม่ค่อยเจอแล้วครับเจอแต่ปืนรุ่นใหม่ๆนะฮะ นะครับ ซึ่งถ้าเกิด มือสองก็ต้องหาตาม ร้านปืนบางทีร้านร้านบางร้านก็มีคนเอามาฝากขายนะครับ มือสองนะครับ ราคาก็ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ ถึงไม่เกิน ห้าหมื่น นะครับ ราคาควรจะประมาณเท่านี้นะฮะ ก็ เป็นปืนที่เฝ้าบ้านนะครับ ชั้นดีนะครับ บวกกระสุนอีกหกนัดก็ เพียงพอนะครับ ต่อการ รักษาทรัพย์สินนะฮะเฝ้าบ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ นะครับ สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ติดตามก็กรุณาติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้า จะมีอะไรมาต่อนะฮะ คลิปนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ